ที่เป็น เอฟ ซี เนืองแน่นไม่ว่าจะเป็นคนสุรินทร์คนสุรินทร์ทีวีไม่ว่าจะเป็นคนสุรินทร์คนสุรินทร์ทีวีบ่าวอ่อนสอนอีสาน บ่าวทิพย์เก่นก็มารวมด้วยช่วยกัน คนกับช้างเนียวอายพองพอง ทั้งคนกับช้างพร้อมอายพองพอง อ่อนซ้อนอีสาน บ่าวที่ก็มานมเล อรคุณนาบางก็โอนเพราสไร อรคุณอรคุณบางก็โอนเพราไตรกันนี่บ้านโบยเรนใจ สมโชชมเลียปีตามันทาตาจันใหญ่มีตาเซนุนา ตาจันใหญ่มีตาเซด้วยนา ทบโชทมเรียบก้นเจ้าพองรา เมียนเตียงนาตุปังเอมเมียนเตียงบ่ายสไร เมียนเตียงนาวตุนาปังเอมเมียนเตียงบ่ายสไร
อ่ะขอมานะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับปู่อุดมนะครับ
ว่าสมมาโซสมใจ
ปู่อุดมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ปู่อุดมเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ
อ่อนเจ้าอ่อนเลียบไอ้คนเจ้าผองนา
อ่ะเดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ ร่างทรงปู่อุดมนะครับ ก็คงจะได้ทำพิธีนะครับ เพื่อจะขอโชคขอลาภ
ยายตา เคยคนเจ้าโมเจริญก็
ให้กับเอฟซีทุกคนนะครับ
เจนโมแสดงออก
บ้านเลขที่ตาบ้านเลขที่ยายเนี่ยแหละ
ใครพิมพ์สาธุสาธุนะครับขอให้รวยกันทุกคนนะครับนี่คือบรรยากาศ
สุขในอุรา
สดๆกันนะครับที่ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันนะครับ
เชิญเที่ยวชมไพรสุขในอุรา
หลักกิโลเฮียนดวงวิญญาณให้โชคนะครับ
นาจังสูกันสุดา
ที่คุณผู้ชมได้ ชมกันทางสื่อช่องกันหลายๆช่องนะครับ
โอยปร
วันนี้นะครับทางช่อง
ี
YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับมาไลฟ์สดนะครับมาไลฟ์สด
ตาตี มือจอลีจอ
ให้ชมบรรยากาศสดๆกันนะครับที่
เวียโนตาตี
ศาลตาเซ หลักกิโลเฮียนให้โชคนะครับทางฝั่งโน้นนะครับจะเป็นปู่อุดมนะครับ
ยังเกินจะแก้
ปู่อุดม
ราม
มาฮอดแล้ว แต่ปู่อุดมจะมองเห็นผมแล้ว
เด้อคนเจ้า
วันนี้นะครับปกตินะครับปู่อุดมจะมาวันเสาร์อาทิตย์นะครับพอดีทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีได้ติดต่อไปบอกว่าให้ปู่อุดมมาวันนี้ปู่อุดมก็มาวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับปู่อุดมพร้อมทั้งทีมงานนะครับที่มาเยี่ยมเยียนหลักกิโลตาเซยายมีตาจันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับข้างหน้าผมนะครับปู่อุดมนะครับ
ใหญ่มี
ทางฝั่งโน้นนะครับคุณพี่รุ่งนรินทร์เมือง
ไม่ว่าจะเป็นตะเซ ตะจันใหญ่มี
ตำไรนะครับแล้วก็พี่ออนสุดา
มาโชคขอลาบลูกหลานด้วยเด้
ฟ้าลิขิตนะครับที่มาแสดงสดๆนะครับ
อ แม่โกนเจ้าบ้านเดอเปล่าโม
ให้ตาเซ ยายมีตาจันได้ชมกันนะครับติด้ต่อมาจาก
ดินแดนแห่งนี สิขอรภูมิลือเลือง
ทีมงานคนสุรินทร์ทีวีนะครับได้
ดินแดนแห่งนี
ติดต่อ้มานะครับเพื่อจะให้
สิขอรภูมิลือเลือง รำลึกพอละเมือง
ตาเซยายมีตาจันได้ชมกันนะครับ
ท่านหลวงชัยสุริยงไงเนี่ย โกนเจ้าบ้านโมสมโชคเรียบไงในโกนเจ้าบ้านโมสมโชคเรียบ
ผมจะถ่ายไกลๆนะครับใครเข้ามาแล้วก็แชร์ไปก่อนนะครับแชร์ไปก่อนนะครับเพื่อแบ่งบุญ
เลิกได้ พนม วิขะเทียบ
แบ่งปันแบ่งโชคกันนะครับ
สมโชคสมเรียบไอ้คนเจ้าพองนะ
ให้กับ คุณผู้ชมนะครับที่ชมกันอยู่ทางไกลเนาะ ส่วนมาก เอฟ ซี ผมนะครับจะเป็นอยู่ทางจันทบุรีระยอง แล้วก็ชลบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ
ดินแดนแห่งศีขอรภูมิลือเรื่อง
แล้วก็พร้อมทั้งทุกทิศทั่วไทยนะครับ
วันนี้รำลึกถึงศาลตาเซ
ที่ชมทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับวันนี้แอดมินทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีได้มาไลฟ์สดนะครับ
รำลึกถึงยายมี ตาจัน เดลระบายระบือลือซาคนเจ้าบ้านโม
ถือว่าบรรยากาศสดๆกันนะครับที่
รับปันเรออาสาจิมลิง
ศาลตาเซ
บอดกันตรึม
หลักกิโลเหียนให้โชคนะครับ
บทเพลงกันตรึมอีสานใต้อ่อนอ่อย ยายตามันตรวงสดับแล้วก็พี่น้องเนี่ยโกนเจ้าก็สมโชคสมเลียบสมโชคสมเล
อ่าเดี๋ยวฟังกันตึมไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับ กำลังเตรียมข้าวของอียู่นะครับเพื่อจะได้
ยบ
อ่าทำพิธีนะครับทำพิธีเพื่อจะขอโชค
ละใบละเบลือสา
ขอลาภกันนะครับ
ตะเสกันยิง
วันนี้นะครับ
กยม
เมื่องวดที่แล้วนะครับตาเซ
สม เปรียบรมัยมันทาเตตะจันมันทาเตยายมี
แกอยากบอกว่าอยากกินเหล้าสาโทวันนี้สาโทมาเต็มอัตราเลยนะครับ
ช่วยเสริมบารมีไอ้ก้นเจ้า
แล้วก็พร้อมทั้งปลาช่อน
พองหน้าอ่อยก้นเจ้าพองหน้า
แล้วก็พร้อมทั้งข้าวของนะครับ
สมโชคสมเลียบ
เงินทอง
อ้อยก้นเจ้าพองหน้า
เดี๋ยวผมให้ คุณผู้ชมนะครับไปดูกันใกล้ๆนะครับ
ขอบคุณทีมงาน
นี่นะครับ
ฮัชเจ้า
อ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขอบคุณทีม เอฟ ซี ของสุรินทร์คนสุรินทร์ทีวี
โอ้โหเนี่ยคนสุรินทร์ทีวีออกอากาศอีกแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับคนสุรินทร์ทีวีมาแล้ว
ขอบคุณผู้สนับสนุน
เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าใกล้ๆ
ที่นี่สุรินทร์ไทยแลนด์คนสุรินทร์ทีวี
นั่นเห็นไหมล่ะคนสุรินทร์ทีวีเนี่ยมาไม่ทราบ
ทีมเอฟซีเนืองแน่น
เนาะ
ค่ะ
นะ
แฟนแฟนอนซอนอีสาน
มาแล้วนะคะตามคำขอของเอฟ ซี นะคะ มาแล้ว
มาแล้ว
คน
ถามหาตั้งแต่เจแต้วอะไรมาแล้ว
กับช้าง
มีคนถามหาแต่ว่าคนสุรินทร์ทีวีไปไหนนอกก็มาไลฟ์สดแล้วมาพร้อม
บ่าวที่ก็มา ช่วยหันสาดาน
ปู่อุดมปู่อุดม
ครับ อยากอยาก
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อาคุณขอบคุณพี่น้องทุกสายงานที่ระบายระบือ
ปลุกเสกแล้วหมู่บ้าน
อ๋อ
ก้อนนี่
สารตาจันสารตาเซ
พยายามเอาเอาไปส่งไอ้ลูกศิษย์อยู่มันเป็นของบูชาแหม่ของหาเงินแหม่
ดินแดนแห่งยายมี
ของบูชา
แม่นของหาเงินของแบบว่าเขาก็ขออธิษฐานหยังเพิ่นได้เบิดอยู่ในนี่จะมีแบบเป็นยาสูบเพิ่นยาสูบที่เพิ่นสูบแล้วจังซี่แหม่
ก็เสียมาให้เพิ่นมาถวายเพิ่น
บ้านโมรวมไงแน่
บ่กะให้ลูกศิษย์จังซี่แหม่ให้ลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์
ฮะ
โมสมโชคสม
บูชาจังซี่แหม่
อ๋อ
ลูกศิษย์บูชาแล้วก็สิมีสายแขน
เลียบ อ่อยก้นเจ้า
เบียร์หยังอยู่ในหันแหม่
อ๋อ
เหนือใหญ่
ให้ลูกศิษย์บูชาตอนเสร็จพิธี
สารตาใหญ่ละใบละบือลือสา
อ่ะโอเคนะครับ
โกนเจ้าบอนอาไว้
ตอนเสร็จพิธีนะครับอันนี้ก็จะให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ไอ้บ้านโดยจัดปรารถนา
บูชาใช้ไป
យាយតាចង់បានអ្វីណា
สดสดแชร์กันไปแชร์กันไปนะครับขอคนละแชร์ขอคนละแชร์นะครับใครแชร์ใครพิมพ์สาธุก็ขอให้มีโชคมีลาภกันเด้อขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยทุกคนนะครับ
ឲ្យកូនចៅ បានโชคเลียบกันเด้ อ ฮึบฮึบ โอ้ อัดกันตริมให้ก็
ลูกศิษย์เขาบูชาไปหมู่บ้านเขาว่าเขาฝันดีว่าปูปูไปโชคเขาพร้อมมาสั่น
อ้อยเมียน กำลังจะ
ก็
โกนเจ้ามัวเจริญกันแน่
แมน ปูไปบอกเลขเขาพร้อมมาสั่น
ขอบคุณทุกๆสายงาน
นั่นแหละบอกสามตัว
ที่ประสาน
สามตัว
กัน
แมน
เนืองแน่น
เขาใดตัวไหนหูบอก ยังยังพันบอก ยังพันบอกเดี๋ยวไว้ท้ายๆคลิปค่อยบอก
บอก โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายค่อยบอกคนสุรินทร์ทีวีนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ในกบาลลำลึกดล
โค้งสุดท้ายค่อยบอกคนสุรินทร์
บานตาเสยายมี
สี่ร้อย
เตียงตาจัน
จ้าบอกให้แน่ จ้าบูชาของ
บูชาเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยเก้าเก้า
สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้านะครับ ตัวนี้อันนี้นะครับ อันนี้นะครับของบูชาของปู่อุดมนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ
อยากให้ลูก
รำวงหน่อยหนึ่งเนาะ
กันมาบูชาเอาของเพิ่น ไปอันนี้มันเป็นของค้าขาย
ครับ
โชคลาภ แล้วก็ลูกของเพิ่นก็เอาไป
โอ้ อ่อนโชอ่อนเรียบ
นี่นะครับคือรุ่งนรินทร์พี่รุ่งนรินทร์เมืองตำไลนะครับ
กันลองยางบองเดอสลันแต่กระหม่อมคร
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะขึ้นเบูอร์โทรไว้ให้นะครับใครอยากติดต่อ
กันลองยางบองไอ้นี่คือสลันกระหม่อมคร
พี่รุ่งนรินทร์นะครับไปแสดงนะครับซอเดี่ยว
ูขอชื่นชูตาเสียใหญ่
แล้วก็มี
ขอชื่นชู
นักร้องชื่อออนสุดาด้วยนะครับฟ้าลิขิตนะฮะ
ความสำคัญ ไงเนี่ยโมกราบสารตาเส ตาจันไงเนี่ยโมกราบสารตาเสตาจัน เตียงใหญ่มีพองละออไตรเอ้ยเตียงใหญ่มีพอง เออ ฮึดฮึดช้าช้าขอบคุณทีมงานคนสุรินทร์ทีวีพร้อมด้วยออนซอนอีสานอ้ายพองพอง อ่าบ่าวที
เสียงหยุดก่อนเนาะทีนี้จะได้ทำพิธีเนาะ
อ่า ครับช่วงนี้
เสียงเบาก่อนอ่ะโอเค
อ่า ครับโอเคเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตลดเสียง
จะได้ทำพิธี
ตอนนี้ก่อนได้ทำพิธีเดี๋ยวค่อยฟังฟังกันตรึมอ่าช่วงนี้ขออนุญาต พักทำพิธีก่อนนะครับ
ครับทำพิธีนะครับอ่ะ ตาขอคนละแชร์นะครับขอคนละแชร์
นี่ปิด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 ก่อนก็ได้ครับ
เขาใช้เขาใช้ไม้ไหมตรงนู้น
ต้องต้องใช้ไหม ใช้ไหม
ใช้ไหม อ่ะลองดูเอาไปไว้ก่อนก็ได้เอาไปไว้ก่อนเอาไว้นี่ละอันหนึ่ง ใช่ มามามาปากกา ฮะ โอ้โหนะครับลงทุนมากนะครับคนสุรินทร์ทีวีนี่ลงทุนมาก
กูนะครับปู่ก็สื่อความเครียดดวงวิญญาณ
ไลฟ์สดนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับโอ้ลงทุนลงทุน นั่งอีกได้บ่ สาธุสาธุสาธุ ใครพิมพ์สาธุขอให้รวยๆทุกคนนะครับ รวยรวยเฮงๆนะปังๆเลยสาธุสาธุ
เข้ามาแล้วก็มาไป มันมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อน เมื่อวานยังไม่ได้ไปเลยเมื่อวาน หน้าจอ พอเสร็จแล้ว นอนทดลองอย่างเดียว นี่นะก็บอกจริงว่า
สาธุสาธุ
สาธุ
ครับใครพิมพ์สาธุก็ขอให้รวยๆทุกคนเด้อ
ไลฟ์สดทาง
ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับใช่ครับ
ทาง
ตอนนี้ไลฟ์สดทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวี
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไลฟ์สด
ฮะ
ไลฟ์เพจ
ว่า
ลงเพจ
อ๋อ ตอนนี้ปู่อุดมกำลังทำพิธีนะครับ
ผมดอกลง
สาธุ ขอให้รวยๆทุกคนนะครับใครคนเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุก็แชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปด้วย เราจะมารับชมกันนะครับ ปู่อุดม อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มาขอโชคกันที่นี่นะครับที่ศาลกระสือ หาเงินในศาลกัน
ตอนนี้ก็ปู่ ประทับร่าง
แล้วครับคุณผู้ชมปู่อุดมประทับร่างแล้ว ปู่ประทับร่างแล้วนะครับ ชมกันนะครับ ดูกันนะครับดูกันนะครับ สาธุสาธุสาธุขอให้ปู่
ต้องขออภัย ประวัติอาจจะไม่ค่อย
ให้สองตัวสามตัวตรงๆเลย
ไม่ค่อยได้คุยนาน ก็หลับหลับ ถ่ายถ่าย
มาอีใดสิมาต่อยา มือนี้
อืม
อีใดบักใดมา
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
เด้อ ไปยังอีกอีนี่ ออกไปบัดนี้พ่อ หยิบไปผู้ใดบักใดผู้ใดมันได้ไปแล้วก็ออกไปบัดนี้ มันก็ออกไปก่อนบักอันนี้คนอื่นเขาเข้ามา
พ่อใหญ่ตั้งทอนอยู่นะ
ลงถวาย
ครับปู่นะครับกำลัง ทำพิธีอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ชม ว่าจะให้คุณผู้ชมนะครับชมกันศาลตาเซ ศาลยายมีนะครับนี่คือศาลตาเซศาลยายมีนะครับ บ้านเลขที่สิบแปดนะครับบ้านเลขที่สิบแปดนะครับส่วนข้างในนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับข้างในก็คือเลข ศูนย์ ห้า บ้านเลขที่นะครับศูนย์ห้าหกนะครับคุณผู้ชมนะครับ บ้านเลขที่ศูนย์ห้าหก โอ้ไม่ใช่ข้างในศาลนะครับข้างในศาลเขียนว่าศูนย์ห้าหกเนาะ ส่วนบ้านเลขที่ก็บ้านเลขที่สิบแปดนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ